สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเรานะคะ MOTIPOD วันนี้พี่โมติก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ของทางแบรนด์ MOTIPOD ค่ะ ชื่อว่า MOTIPOD K PRO ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เจ้าตัว MOTIPOD K PRO นี่นะคะ ก็จะมี 4 สีด้วยกันค่ะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสี Aqua Blue ค่ะ หน้าตาสีก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็สีที่ 2 นะคะก็จะเป็นสี Pink Sky ค่ะ นี่สีที่ 3 นะคะก็จะเป็นสี Royal Black ค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็นสี Shiny Silver ค่ะ ก็จะเป็นสีออกประมาณนี้เลย ข้างในกล่องนะคะก็เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องเลย ตัวเครื่องหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้ 2 อัน แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะ คู่มือคือสวยมากๆ ทำรายละเอียดแบบใหญ่มากค่ะ แล้วก็บอก detail ตัวเครื่องบอกรายละเอียดบอกชัดเจนมากๆ แล้วก็จะมีสายชาร์จแบตนะคะ สายชาร์จแบตแบบ Type C สีแดงนะคะ เขาก็จะให้มาในกล่องแบบนี้เลย หน้าตาตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า pod ทั่วไปนิดนึงแต่น้ำหนักเบามากๆค่ะ แล้วก็ข้างหน้าเขาจะเขียนว่า K-Pro แบบนี้เลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นจอค่ะ จอแสดงผล LED screen เนาะเขาก็จะเขียนว่า Moti แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแสดงผลของตัว pod ค่ะ เดี๋ยวแสดงยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ตรงท้ายเครื่องนะคะ ก็จะเป็นรูสายชาร์จค่ะ สายชาร์จก็จะใช้ประเภท Type C เป็น fast charge นะคะ ชาร์จแบตเต็มไวมาก ขนาดแบตของตัวเครื่องนี้นะคะ ที่เครื่องเขามีความอ้วนนิดนึงกว่าชาวบ้านเขาเนาะ เพราะว่าแบตมีขนาด 800 มิลลิแอมค่ะ ที่ซึ่งแบบให้แบตมาแบบเยอะแบบเยอะมากๆ สูบได้ถึง 1,400 ครั้ง ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดระหว่างวันเลย เจ้า MOTIPOD K PRO นะคะ ก็จะมีหัวน้ำยาอยู่ทั้งหมด 8 รสชาติด้วยกันค่ะ รสชาติที่พี่โมติเลือก test วันนี้นะคะ ก็จะเป็นลิ้นจี่ไอซ์ค่ะ หน้ากล่องเขาก็จะบอกเลยนะคะว่ารสชาติอะไร มีนิโคตินกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูเลยค่ะว่ารูปร่างของหัวน้ำยาของเขาจะเป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็น2หัวแบบนี้ นี่เลยค่ะ ตัวหัวน้ำยาเขาจะเป็นหัวทึบมากๆ มีจุกซิลิโคนให้หัวท้ายตัวหัวน้ำยาเนาะ แล้วก็เราก็จะแกะเลย หัวน้ำยาเขาดีมากๆเลยนะคะ ก็จะมีชื่อรสชาติ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นิโคตินบอกไว้อย่างชัดเจน ข้างใต้ก็จะเป็นขั้วทองเหลือง แล้วก็ตัวแม่เหล็กที่จะเชื่อมกับตัวเครื่องค่ะ ก็เดี๋ยวพี่โมติจะลองเสียบหัวน้ำยาดูนะคะว่าการแสดงผลของจอ LED ของเจ้า Moti K Pro เนี่ยมันเป็นยังไง นี่เลยค่ะ มันก็จะมีการแสดงเปอร์เซ็นต์ของนิโคติน แต่มันจะแสดงมาแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ตรงหน้าจอจะเห็นชัดเลยว่าหัวน้ำยาของเราเนี่ยเหลือปริมาณเท่าไหร่ โหมดการสูบ แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ pod บางตัวค่ะ คือเราไม่รู้เลยว่าแบตเตอรี่เราจะหมดตอนไหน แต่ตัวนี้คือหมดกังวลไปได้เลย นอกจากความจุของปริมาณแบตที่ใหญ่แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลบอกด้วยเช่นกันค่ะ MOTIPOD K PRO ค่ะ ก็จะเป็น pod แบบ closed system เหมือน pod ทั่วไปเลยค่ะ แต่ข้อดีของเขาเลยก็คือนอกจากมีจอแสดงผลแล้ว ก็ยังมีโหมดให้เลือกทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันก็คือ Mouth to Lung กับ Direct to Lung 2 โหมดนี้แตกต่างกันยังไง Mouth to Lung ก็คือจากปากไปปอดค่ะ แล้วก็ Direct Lung ก็คือสูบเข้าปอดแบบตรงๆเลย จะเป็น feel แบบโล่งๆ ไม่ต้องใช้แบบกำลังในการสูบเยอะเท่า Mouth to Lung ค่ะ เดี๋ยวพี่โมติก็จะมา test ให้ดูว่า 2 โหมดเนี้ยมันความรู้สึกและ feel สูบอะมันเป็นยังไง พี่โมติเลือกลิ้นจี่ใช่ไหมคะ คือลิ้นจี่จริงๆอะค่ะ ลิ้นจี่แล้วมีความเย็นแบบเต็ม5ก็คือให้5เลย ก็คือแบบชอบมากๆ โดยส่วนตัวว่าชอบตัวบุหรี่ที่มันมีความเย็นอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแบบพอตัวนี้คือแบบน้ำยาเขาดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอลองอีกทีละกัน มันมีความแน่นที่มีความ smooth ละมุนแบบผสมผสานกันคือมันไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าอะไรในการสูบอะค่ะ คือความแน่นมันโอเคเลยค่ะ คือแน่นแน่นมาก ถ้าสูบไปเยอะๆถามว่านิโคติน 2% เอาเรื่องอยู่นะคะ ในโหมดของ Mouth to Lung อะค่ะ ไอตัว MOTIPOD K PRO ตัวเนี้ย ก็จะมี MCU chip ที่จ่ายไฟได้ก็คือต้องยอมรับเลยว่าเขาดีจริงๆ คือเขานิ่งมากๆ มีความ smooth มีความละมุน หลังจากที่ลอง test ไปแล้วนะคะ หน้าจอของตัวเครื่องเจ้า MOTIPOD K PRO ตัวเนี้ยจะแสดงผลปริมาณน้ำยาแบบ real time มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ตอนสูบไปก็ 100% เนาะ คือตอนนี้ก็ มีปริมาณเปอร์เซ็นต์คงเหลือบอกอยู่ตลอดเวลาว่าปริมาณน้ำยาเหลืออยู่เท่าไหร่ค่ะ มาในจุดไฮไลท์ของเจ้า MOTIPOD K PRO นี่เลยค่ะ คือการเปลี่ยนโหมดในการสูบจาก Mouth to Lung เป็น Direct to Lung นะคะ ก็แค่ง่ายๆเลยค่ะ เปลี่ยนโหมดแบบง่ายๆก็คือดึงหัวแล้วก็พลิก แล้วก็เสียบลงไปค่ะ ก็จะโชว์ปริมาณนิโคตินเหมือนเดิม แล้วก็จะเปลี่ยนเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนโหมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะแสดงปริมาณน้ำยา โหมด แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ ก็นี่เลยเหมือนเดิม ก็แค่ เราเปลี่ยนโหมดในการสูบอะเนาะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือแค่พลิกหัวมันก็จะโชว์ตรงหน้าจอเลยค่ะ เราก็จะรู้ทันทีว่าเราสูบโหมดอะไรอยู่ ตัวเครื่องตัวนี้จะมี 2 โหมดเนาะ Mouth to Lung ปากไปปอด แล้วก็ Direct to Lung ก็คือเข้าปอดโดยตรงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันค่ะว่าโหมดเนี้ย feel จะเป็นยังไง รสชาติคือชัดเหมือนเดิมเลยค่ะ กลิ่นของลิ้นจี่ก็คือคงความเดิมทั้ง2โหมด ส่วน feel สูบก็จะเป็นสำหรับ DTL ก็จะเป็น feel แบบโล่งๆ ก็จะมีควันเยอะกว่า MTL ที่ test ไปก่อนหน้านี้เมื่อกี้มันก็เห็นกันแบบชัดๆเลยว่า DTL ให้ feel แบบโล่งแล้วก็ควันที่เยอะกว่ามัน จะบอกว่าอันไหนดีกว่าคือตอบไม่ได้นะคะ ก็คือดีทั้งสองแล้วแต่ว่าทุกคนจะชอบแบบไหนก็คือแบบดีทั้งสองค่ะทั้ง DTL และ MTL ค่ะ ตอนนี้ก็คือแอบแกะทั้ง 4 สีของเครื่องเจ้า MOTIPOD K Pro มาแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าสีสีแต่ละสีอะสวยขนาดไหน อันนี้นะคะสีแรกค่ะก็จะเป็นสี Aqua Blue ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวไล่ลงมาเป็นสีน้ำเงินค่ะ คือสวยมากดูสิคะนี่ก็จะเป็นสี Pink Sky นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูไล่ลงมาเป็นสีม่วงค่ะ ก็คือเหมาะกับสาวๆมากๆเลย แล้วก็จะมีหน้าจอ LED สีดำตัดแบบนี้ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ สีต่อไปนะคะนี่จะเป็นสี Shiny Silver ค่ะ ตัวเครื่องเขาจะเป็นสีเงินล้วนเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยจอ LED สีดำ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเขาจะมีความเล่นไฟนิดนึง เหมือนมี glitter ผสมอยู่ในตัวเครื่องเลยค่ะ สวยมากแล้วแบบได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ สีนี้เหมาะทั้งคู่เลย สีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสี Royal Black ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวสีดำทั้งเครื่องเลย แล้วก็หน้าจอ LED ก็ดำ มองอย่างนี้เหมือนคล้ายๆจะเป็นเหมือนสีดำด้านนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่สีดำด้านนะ เขาจะมีความแบบเงานิดนึงอะค่ะ ตัวเครื่องคือแบบเรียบหรูสุขุมดูเท่มากๆเลยค่ะ เราก็แบบให้ดูไปทั้ง4สีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากความสวยงามของตัวเครื่องแล้วนะคะ MOTIPOD K Pro ยังมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและอัจฉริยะมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของวงการพอร์ตเลยก็ว่าได้ คือไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ คือของมันต้องมีจริงๆค่ะ คือเท่มากๆแล้วเจ๋งมากๆค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook IG หรือ Line แอดของ MOTIPOD ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เลยตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ motipod.com สั่งง่ายส่งไวแน่นอนค่ะ วันนี้พี่โมติขอตัวลาไปสู่ MOTIPOD K Pro ก่อนนะคะ บ๊ายบาย